ซิวครับปลาซิวเขา โอ้ยเข่าหลายคักหลายเนี่ยครับปลาซิวเข่าครับปลาซิวเข่า เอเล่เลยครับพี่นะโอ้ล่างจังหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งน้องกันครับพี่น้อง หลายคักสำใด โอ้เบิ้งน้องกันครับ จังครับดังนี่จังเลยครับพี่นะหนักองตรงครับ หาอันครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะลองไทยเบิ้ง ตอนกลางวันลองเบิ้ง ครับเราอยู่คลองนี่แหละ ปลามันจะเข้าบ่อนะครับวันนี้เป็นมาทดลองทดลองกุ้งตอนกลางวันเบิ้ง เดี๋ยวเราลงไป ใส่กันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ <coughs> เบิ้งการใส่ซี่ครับนี่ เดี๋ยวจะมาเว้นนะครับบ้านจะได้บ่ มันนี่ก็เอาเอาเสื้อครับเสื้อ <coughs> เสือกใส่นะครับเสือกเสือกมาใส่ ต่อกันไปอีกครับมันยาวเขาจะเอาลงกลางน้ำกัน พอยังมาเว้น เขาว่ามันได้อยู่ โอ้ยทำไมบอกจน หืม มันกบบ่ครับ เอามาลองโอ้แล้วก็ชั้นได้การอยู่ครับนี่ เอามาลองถิ่มไว้นี่ ก็มีพวกปลาซิวปลาหยังก็เด้ ปลาซิวน่าจะเข้าอยู่นะ เอามันก็บ่ลงไปล่ะ มันคาจุดได้ มันใหม่ครับตัวนี้มันใหม่อยู่ ผมสิหาแนวมัน เสียบไว้ก่อนครับ <coughs> ก็ได้แนวเสียบแล้วครับ เอามันคือบ่อยากลงปานใดล่ะทางทางนั้น ข้างเห็นบ่ แหงนลงจักหน่อย ก็สิ ได้การอยู่ดอกครับ ก็ต้องหาแนวปลูกจักหน่อยครับเพราะว่า กลางวันมันอาจสิ แดดแรงโพดนะผมว่า ปลูกก็สิคือจั่งใส่กบแล้วผมก็มาลองเบิ่งเด้อครับนี่บ่ ฮู้นะครับว่ามันสิเข้าบ่เข้า เขาเจ้าว่ายามมื้อเว็นก็ได้อยู่นะครับผู้ผู้ไปใส่ก็เข้าคือกันว่าซั่นครับ อ่ะ เห็นแต่ว่านแหพร้อมหมดแล้วครับนี่ มื้อนี้ก็ มาดักกุ้งตอนกลางวันครับมาทดสอบมาเทสลองเบิ่งครับว่า กลางวันกับกลางคืน อันใดสิเข้าผู้ลางคนก็ว่ากลางคืนเข้าดีผู้ลางคนก็ว่ากลางวันเข้าดี มื้อนี้บ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานก็มาทดสอบ นะครับเช้ามื้อนี้ ก็สิเอาไว้ประมาณ บ่ายๆพุ่นล่ะครับจังจังสิมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง หาหลังครับมื้อนี้ทดลองหาหลังนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เอาไว้นี่ซะก่อนครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันครับว่า สิเข้าบ่เข้านะครับสิ เข้าน้อยเข้าหลายสิมีกุ้งบ่แต่ว่าก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ กุ้งน้อยกุ้งหลายบางที่ก็ มีพื้นมีกุ้งบางที่ก็บ่มีกุ้ง นะครับก็แล้วแต่หม้องเนาะครับเนาะอันนี้เรามาสัมผัสธรรมชาติจริง นี่หมุนป้าออกไปเด้อครับอันนี้ ยามมื้อเช้าก็จะไป บ๊ายบายพุ่นแหล้วผมตีไว้ว่าบ๊ายบาย แดดอ่อนๆแหน่ นะครับเดี๋ยวเอามาพ้อกันครับตอนบ๊ายบายครับ มื้อหลังจากที่มื้อเช้านี้ ได้ดักกุ้งไปนะครับมาได้ดักกุ้งมื้อนี้บ่าย บ่ายแล้วก็เลยสิมามายาม ยามมัน กุ้งนะครับยัง มุ้งนะครับเป็นมุ้งกุ้งใส่กุ้ง เดี๋ยวไปยามเบิ่งน้ำกันครับไปลุ้นน้ำกันว่าใส่ยามมื้อเว้นนี่ดักยามมื้อเว้นนี่ มันจะเข้าบ่ครับมันจะคือยามกลางคืนบ่ มันจะได้บ่นะครับ เราก็ไปลุ้นเบิ่งน้ำกัน ใส่ไว้นี่มันสามอันนะครับ หรือว่าใส่เลิกโพด หรือว่าน้ำมันร้อนจั่งใดนะครับเนาะ เป็นพวกปลาซิวครับ ปลาซิวหางแดง อันนี้เขาเป็นปลาซิวหางแดง อ๋อตัวนี้ก็ ถือว่าเด็ดอยู่ครับตัวนี้เขาอยู่เขาเป็นปลาซิวหางแดงครับ โอ้ไม่ก็ นะครับปลาซิว ใส่กุ้งได้ปลาซิวหางแดง อันนี้ก็ใส่ไว้บ่โดนนะครับเนาะใส่ไว้บ่โดน เดี๋ยวเขาพยายามอีกตัวหนึ่งอยู่ ฝ่ายทั้งผุนครับ โอ้ เขาคักเขาเนี่ยปลาซิวปลาซิวครับ โอ้ยคักแข่งครับใส่ยำหมูเวียน โอ้หนักอังตังครับ จังแล้วมื้อนี้จังแล้วเอาเอาเอา เออ เดี๋ยวไปพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกัน
นะครับเด้อครับเบิ่งครับเด้อ ใจยังมาเวียนครับ ปลาซิวครับปลาซิวเขา
เขาคักเขาเนี่ยครับพุ่นนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับพุ่น
เดี๋ยวอีกหลังสุดท้ายครับยังที่เขาหลังสุดท้าย
เห็นไหมครับปลาซิวเออครับใส่ยำหมูเวียนได้ครับนี่พุ่นนะ
หาปองลงท่านเห็นครับ จำ จำไว้จำได้บัด
เห็นไหมครับตั้งถ้วยน้อยนึงกันละ
ใส่อยู่ใส่เนาะ
หลายครับครับพี่น้อง
นะครับพี่ อันเฮ็ดไม้สั้นไว้อยู่ อ๋อนั่นครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันว่ายังที่เขา ลงไปเบิ่งนำกัน ว่าสิมี อิหยังเข้าบ่ โอ้โอ้ลงใหญ่นิดนึงนะครับมันสั้น มาเว้นสิมีแนวเขาบ่ครับ มาเว้นก็ได้ นี่ผมเอานี่ปลูกไว้ ก็สิมีซีรีส์แท้ หลังนี่ อึ๊บ เอาไม้สักไว้กันอย่ามันลงไปพุ่น มันน่าจะลงไปอยู่ อ่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใจยังมาเวียนครับดงเดงดงเดงอยู่ครับพุ่นน่ะ ปลาครับปลาซิวครับ โอ้มันหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวผมเพชรให้เบิ่ง เปิดหลายคักหลายเนี่ย พุ่นนะครับ เดี๋ยวผมยุ่มให้เบิ่ง ก็ติดบ่หลายคือหลังนั่น ครับเห็นอยู่นะครับเนาะพุ่นน่ะ ปลาซิวหางแดงครับ เขา อาญาเลยครับพุ่นน่ะ โอ้น้องนี่มีปลาซิว น้องนี่มีปลาซิวครับน้องนี่บ่บ่มีกุ้ง ก็ถือว่า หมานครับก้อยปลาซิวคือกันนะครับมื้อนี้ ปลาซิวเขากับก้อยปลาซิวนะครับเบิ่งนะครับ ซิวหวานครับ หลังที่สี่แล้วเนี่ยแต่ของนี่มีปลาซิว เอาก็ถือว่าได้ หาอยู่หากินครับมื้อนี้ได้อยู่ได้กิน ฝากผลงานไว้นะครับเนาะบ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานอีก ข้างบนนะครับ หาป้องขึ้นครับบัดนี้ เอาขึ้นไปเบิ่งกัน ผลงานของกันครับ เมื่อนี้ สองหลังครับ เออน้ำเกาะ ก็ถือว่า ได้อยู่ได้กินแล้วครับนี่ เบิ่งดูครับพี่น้องเอ้ยสิหวานครับพี่หวานเบิ่งในแต่แกงดูแล้วครับ คุณน่ะ เบิ่งหัวกำลังสิออกกับมีเนาะ ออกบ่ได้ครับมันฆ่าหัวมัน คุณน่ะ เบิ่งผลงานครับ บ่แม่นธรรมดาเลยครับคุณน่ะ เออถ้วย หนึ่งนะครับนี่สามหนึ่งทำไม ที่แกงรถนี่ครับนี่ เอาครับบ้าวอะไรสไตล์อีสานกะ ฝากไว้ครับเมื่อนี้ ก้อยครับ ก้อยครับก้อยก้อย ตอนนี้แหละครับเมื่อนี้บ๊ายบายครับ